โอเคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ห่างหายไปนาน วันนี้เอาตัวใหญ่มาวิ่งสนามตรงข้ามสนามเดอะลิงนะครับ เดอะลิงจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ผมมาเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สนามเดอะลิงคนเยอะมาก ก็เลยมาเล่นฝั่งนี้นะครับ เป็นดินแดงเหมือนกันนะครับ เป็นดินแดง แต่ว่าตรงนี้จะอันตรายตรงที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ผมก็พยายามออกห่างให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่เป็นได้ ก็วันนี้ลมกระโชกนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ลมเบาแล้ว อันนี้ก็มาเล่นกับช่างวิทย์นะครับ แล้วก็เสียแชมป์นะครับ นี่ก็จะเป็นว่าวนกยุงนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ แล้วก็มีว่าวควายตัวหนึ่งนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เพิ่งลงนะครับ ว่าวควายตัวแรกของผมเลยนะครับ ผมถือมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งถือก็จะลำบากหน่อยนะครับซูมให้ดูใกล้ๆครับ อันนี้เป็นร้อยหกสิบเซนนะครับ หนักมาก แต่ประเด็นคือต้องถือไว้ตลอดนะครับ <laughs> หาที่มัดไม่ได้ครับ ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร พื้นที่โล่งนะครับ มันไม่ค่อยมีตอไม้นะครับ มาแล้ว ลมไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ ลมเบาแล้ว นกยูงนะครับนกยูง นั่นก็เป็นนกยูงตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวของผมนะที่จะที่ทำนะ สายดีมากครับ พอลมหมดปั๊บว่าวมันก็จะลอยๆแล้วก็เดี๋ยวมันจะผ่อนตัวลงมาเรื่อยๆนะครับผ่อนตัวหาลมนะครับ พอเจอลมแล้วเดี๋ยวก็ส่ายขึ้นไปใหม่ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ